พระพุทธเจ้าทรงมีพระประสูติการเมื่อประมาณห้าร้อยปีก่อนคริสตศตวรรษ ในเมืองเล็กๆที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงพาราณสี พระราชบิดาของพระองค์คือพระราชาผู้ครองแคว้นศากยะ ชนเผ่าหนึ่งของอินเดียที่ไม่เคยมีบทบาทสำคัญในส่วนใดของประวัติศาสตร์ ชื่อที่ครอบครัวตั้งให้พระองค์ก็คือพระโคตมะ หากแต่บรรดาสาวกของพระองค์ไม่เคยใช้ชื่อนี้ ด้วยว่ากันว่าเป็นชื่อที่สามัญเกินไป พวกเขาจะตั้งพระนามเรียกขานพระองค์ต่างๆกัน เช่น บุคคลสำคัญของชาวศากยะ องค์พระผู้นำชัย พระศาสดาแห่งโชคลาภ กษัตริย์แห่งความยุติธรรม พระมารดาของพระองค์สิ้นพระชนไป ตั้งแต่เมื่อพระองค์ทรงมีพระชนได้เจ็ดวัน พระมาตุจฉาของพระองค์จึงได้ทรงเป็นผู้เลี้ยงดูเจ้าชายพระองค์น้อยเรื่อยมา ตลอดช่วงชีวิตขณะที่ยังทรงพระเยาว์ พระองค์ทรงแสดงออกให้เห็นถึงพระภูมิปัญญา และทรงปล่อยวางในทรัพย์สมบัติทั้งปวง พระองค์ไม่เคยเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมของคนในวัยเดียวกัน อย่างการฝึกสู้รบและการเล่นกีฬาต่างๆ โดยทรงใช้เวลานั้นไปกับการสร้างพื้นฐานที่สำคัญเรื่องการศึกษา ตามตำนานกล่าวว่า ด้วยเหตุนั้นความแข็งแรงของพระวรกายของพระองค์จึงไม่สมบูรณ์นัก และเมื่อพระราชบิดาของพระองค์ได้ทราบข่าวการทดสอบที่แสดงถึงความอ่อนแอของพระราชโอรส จึงทรงส่งตัวพระองค์ไปฝึก และทำให้พระองค์ต้องทรงยินยอมทำกิจกรรมทดสอบแบบชายชาตรีหลายกิจกรรม โดยที่ไม่ได้มีการเตรียมตัวใดๆมาก่อน พระราชโอรสทรงจับได้คันธนูคันที่ใหญ่ที่สุดในพระราชอาณาจักร เป็นคันธนูที่แข็งมาก ต้องใช้คนเป็นพันคนถึงจะง้างได้ แต่พระองค์ทรงใช้อาวุธชนิดนี้ยิงลูกธนูออกไปได้ราวกับเป็นอาวุธของเล่น และทุกครั้งที่ยิงก็จะได้ยินเสียงดีดผึงของคันศรออกไปไกลนับเป็นพันไมล์ พระราชบิดาทรงพอพระทัยในการฝึกครั้งนี้ยิ่งนัก จึงได้ส่งพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระราชโอรสกลับไปฝึกทำสมาธิได้ตามพระราชประสงค์ เมื่อทรงมีพระชนมายุได้สิบเก้าพรรษา พระองค์ทรงอภิเษกสมรสกับสตรีที่ทรงพระสิริโฉมและมีเสน่ห์อย่างหาที่เปรียบได้ยาก ซึ่งก็ทำให้เราได้มีโอกาสได้รับรู้เรื่องราวชีวิตส่วนพระองค์ในระยะ สองถึงสาม ปี ถัดมานั้นได้น้อยมาก วันหนึ่งเมื่อประมาณสิบปีผ่านมา ตามตำนานเล่าว่าพระองค์ได้เสด็จออกไปภายนอกกับคนขับรถม้าศึก และได้ทรงทอดพระเนตรเห็นบรรดาผู้คนสูงอายุที่ล้วนแต่หลังโก่งโค้งงอ และทรุดโทรมไปเพราะกาลเวลาและความตรากตรำลำบาก คนขับรถม้าศึกได้ตอบคำถามพระองค์ไปว่า สักวันหนึ่ง พระองค์ก็จะทรงมีสภาพดังที่เห็นเช่นกัน เช่นเดียวกับปุถุชนทุกผู้ทุกนาม ในวันถัดมาทั้งสองได้พบผู้เจ็บป่วยพิกลพิการ ซึ่งคนขับรถม้าศึกก็ได้อธิบายให้พระองค์ทรงทราบอีกครั้งว่า มันเป็นเคราะห์กรรมที่มวลมนุษย์ไม่อาจหลีกหนีได้พ้น ในอีก สองถึงสาม วันถัดมา พวกเขาก็ได้พบเห็นคนตาย และนับเป็นครั้งแรกที่พระโคตมะทรงทราบเรื่องที่ว่าทุกชีวิตย่อมต้องพบกับความตาย เพราะสัจธรรมในเรื่องนี้นั้นได้ถูกปิดบังซ่อนเร้นอย่างรัดกุม ไม่ให้พระองค์ทรงล่วงรู้ได้เลย ในขณะที่ทรงเจริญพระชันษาขึ้นมา ในยามนั้นเหตุการณ์ทั้งสามเรื่องที่พระองค์ทรงทอดพระเนตรมา ได้ส่งอิทธิพลต่อชีวิตพระองค์อย่างรุนแรง พระองค์ก็ทรงเริ่มไตร่ตรองถึงความทุกข์ยากทั้งมวลที่เกิดขึ้นในโลก และทรงแสวงหาวิถีทางที่จะป้องกันความทุกข์ยากนั้น และแล้วพระองค์จึงได้ทรงตัดสินพระทัยอย่างเด็ดขาด ที่จะตัดขาดจากโลกภายนอก ในคืนหนึ่งเมื่อพระจันทร์เต็มดวง พระองค์จึงได้ทรงออกเดินทางจากพระราชวัง ละทิ้งพระราชโอรสที่เพิ่งมีพระประสูติการไว้เบื้องหลัง เพื่อเดินทางรอนแรมไปไกลสู่ลำน้ำสายใหญ่ เพื่อปฏิบัติศาสนกิจเจริญฌานแบบฤาษีอย่างโดดเดี่ยวณบริเวณริมฝั่งแม่น้ำนั้น ในระหว่างที่พระองค์ทรงกำลังบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่นั้น พระองค์ทรงต้องเผชิญกับการลวงล่ออย่างแสนสาหัส จากพญามารอันชั่วร้ายให้ทรงหวนกลับและยอมรับในกิเลสตัณหาที่ครอบครองโลกอยู่ตลอดทั้งเจ็ดวัน แต่พระองค์สามารถต้านทานสิ่งล่อลวงนั้นได้ จึงทำให้พญามารหายตัววับไปอย่างโกรธกริ้ว พระศาสดาจึงได้กลับมาบำเพ็ญเพียรภาวนาอีกครั้ง พระองค์ทรงยอมอดอาหารและกระทำการทรมานตนเอง ด้วยหวังว่าเป็นแนวทางในการแสวงหาหนทางสู่ความสงบสุข และหลังจากที่ได้ทรงทรมานร่างกายจนเนื้อหนังเหี่ยวแห้งมาจนกระทั่งวันหนึ่ง พระองค์ก็รู้สึกพระองค์วูบลงเหมือนกับจะสิ้นลมปราณ เมื่อพระองค์ได้ฟื้นสติขึ้นมาอีกครั้ง พระองค์จึงทรงพบว่าความทุกข์ทรมานและการตัดขาดจากโลกภายนอกเช่นนี้ ไม่ได้นำพระองค์เข้าไปใกล้เป้าหมายใดๆเลย พระองค์จึงกลับมาเริ่มต้นเสวยอาหารอีกครั้ง และนำชีวิตกลับสู่วิถีทางธรรมชาติยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นแนวทางที่สร้างความขุ่นเคืองให้แก่ครูบาอาจารย์และผองเพื่อนของพระองค์ พวกเขาจึงพากันตีจากไปอย่างรวดเร็ว ด้วยต่างเห็นว่าพระองค์เป็นคนนอกศาสนาและเสียสติไปแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเริ่มต้นออกแสวงหาหนทางแห่งความสงบของพระองค์ และในระหว่างนั้นพระองค์ได้ธุดงค์ไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งมีหญิงสาวถวายชามข้าวปลาอาหารให้ พระองค์จึงทรงประทับนั่งลงที่ใต้ต้นไม้ และเริ่มต้นใคร่ครวญอย่างแน่วแน่ ถึงปัญหาอันยิ่งใหญ่ของชีวิต พระองค์รู้สึกผิดหวังในตัวพระองค์เอง รวมทั้งผองเพื่อนที่พากันทอดทิ้งพระองค์ไป ความสุขอันแท้จริงที่พระองค์เคยลิ้มรสมาเนิ่นนานดูราวจะเลือนหายไปกว่าที่เคยแล้วพระองค์จึงตกอยู่ในภวังค์ล้ำลึก พระองค์ทรงประทับนั่งเช่นนั้นอยู่ใต้ต้นโพเป็นเวลานานถึงสี่สิบเก้าวันโดยต้องผจญกับการล่อลวงของมารชั่วร้ายสลับกับการได้รับประทานพรเพื่อเป็นกำลังใจจากสวรรค์ ในที่สุดฝ่ายหลังก็เป็นฝ่ายมีชัย และเมื่อพระองค์ทรงตื่นจากภวังค์อีกครั้งนั้นดวงจิตของพระองค์ได้ทรงรับการปลดปล่อยหลุดพ้นเกิดพายุฝนฟ้าคะนองเหนือบริเวณนั้นและพระองค์จึงได้สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งหมายถึงผู้ตรัสรู้ พระองค์ทรงประจักษ์ณบัดนั้นว่า ชีวิตของพระองค์มีภาวนาที่จะต้องออกไปสู่ท่ามกลางหมู่ชนเพื่อเทศน์สั่งสอนถึงวิถีทางสู่ความผาสุกอันเป็นนิรันดรและสู่จิตวิญญาณที่สงบสุขสอนให้รู้ว่าจะหลีกหนีความชั่วร้ายได้อย่างไร หรือแม้แต่จะเอาชนะความตายได้อย่างไร พระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช้เวลาถึงสี่สิบห้าปีนับจากนั้นเพื่อออกเผยแพร่หลักธรรมของพระองค์ตามเมืองต่างๆตามแนวแม่น้ำคงคาในประเทศอินเดีย และเมื่อยามสิ้นพระชนม์พระองค์ก็ได้ล่วงเข้าสู่การดับขันธปรินิพพานดังหลักธรรมที่พระองค์โปรดเทศสั่งสอนไว้ซึ่งก็ยังคงเป็นเป้าหมายสูงสุดแห่งความเพียรพยายามอันไม่ย่อหย่อนของชาวพุทธที่เคร่งครัดทุกๆคน แล้วเนื้อหาของศาสนาเก่าแก่นี้กอบขึ้นด้วยอะไรบ้างในหลักธรรมแปดประการของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นจะเห็นได้ว่าเป็นคำสอนอันพึงระลึกจดจำซึ่งอาจกล่าวได้ว่าเป็นแนวทางของรากฐานและหลักศาสนาของพระองค์โดยรวมได้แก่ ตั้งใจชอบ ปัญญาชอบวาจาชอบกระทำชอบ ดำเนินชีพโดยชอบเพียรชอบ ดำริชอบและระลึกชอบ จะเห็นได้ว่านับเป็นหลักธรรมคำสอนที่งดงามและอยู่ในอุดมคติ ซึ่งเป็นเรื่องยากที่ใครจะปฏิบัติตามได้ถ้าไม่มีปัจจัยช่วยเหลือเกื้อกูลจากภายนอก แต่ถ้าว่าเขาจะต้องอาศัยความเพียรพยายามในการอุทิศตนเองตามแนวทางโดยเคร่งครัดแต่เพียงอย่างเดียว พระพุทธเจ้ามิได้ทรงมุ่งหวังที่จะเป็นผู้แก้ไขปัญหาอันหนักหน่วงใหญ่หลวงทั้งปวงไปทั่วทั้งจักรวาลพระองค์ทรงให้ความสำคัญกับมันเพียงส่วนน้อยและทรงเคี่ยวเข็ญบรรดาพุทธสาวกของพระองค์ให้พยายามกลับใจสู่การบรรลุซึ่งการปรินิพพานอันเป็นสภาวะที่จิตวิญญาณพบความสุขสงบโดยสมบูรณ์ปราศจากบาปและปราศจากกิเลสตัณหาใดๆ เป็นความสงบสุขอันเป็นนิรันดร์ ซึ่งขจัดปัดเป่าปัญหาทั้งปวงให้หมดไปได้เพียงแต่เมื่อจิตใจสามารถตัดขาดจากโลกภายนอกได้หมดสิ้น และฝักใฝ่อยู่แต่ในคำสั่งสอนอันศักดิ์สิทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อนั้นก็จะสามารถยับยั้งกิเลสตัณหาทั้งปวงได้ และเป็นเหตุแห่งการดับทุกข์ด้วยเช่นกัน เป็นหนทางเดียวแห่งการเข้าสู่นิพพาน เป็นข้อความจากหลักธรรมในพระไตรปิฎกเก่าแก่ ดังนั้นการนิพพานจึงเป็นดังเป้าหมาย แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะบรรลุผลสำเร็จ ดังเช่นปรากฏในประโยคดังต่อไปนี้ การเป็นนายของตนเองนั้นเป็นชัยชนะอันยากเข็ญที่สุด การที่จะไปสั่งสอนผู้อื่นได้นั้น สิ่งแรกที่จำเป็นที่สุดก็คือการเอาชนะตนเอง ด้วยเหตุจากการที่เรื่องวิญญาณออกจากร่างได้กลายมาเป็นปัจจัยสำคัญของความปรารถนาในการเข้าสู่นิพพาน และด้วยเหตุที่คนตายแล้ว อาจไปเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เช่น หมา ม้า งูพิษ ปลา หรือแม้แต่แมลง ศาสนานี้จึงมีข้อห้ามมิให้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต มิฉะนั้นแล้วการเคลื่อนย้ายวิญญาณไปสู่ความสงบสุขชั่วกัลปาวสานก็อาจจะมีอุปสรรคได้ ด้วยความเชื่อเช่นนี้จึงทำให้ศาสนาพุทธเป็นหลักศาสนาซึ่งสงบที่สุดในทางปฏิบัติจริงจะต้องมีความอดทนอดกลั้น ดังเช่นที่พระสงฆ์จะต้องพกผ้าลินินเนื้อบางติดตัวไว้ในบรรดาปัจจัยที่มีอยู่ไม่กี่สิ่ง โดยเอาไว้ใช้กรองน้ำดื่มเพื่อจะได้กรองแยกเอาตัวจุลินทรีย์เล็กๆออกจากน้ำ เป็นการช่วยไม่ให้มันต้องมาตายก่อนกาลอันควรในลำคออันหิวกระหาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงวางข้อกำหนดเพิ่มเติมไว้ว่า ทุกคนที่มีชีวิตอยู่ในช่วงอายุขัยของพระองค์นี้ควรละเลิกจากทางโลกและหันหน้าเข้าหาวัดเพื่อที่จะได้อุทิศชีวิตในบั้นปลายในการไตร่ตรองสิ่งต่างๆด้วยตนเองและศึกษาหนังสือหลักธรรมคำสอนอันเก่าแก่ ชายชาวสยามทุกคนยังคงรักษาประเพณีนี้เอาไว้อย่างเคร่งครัดโดยเกือบจะไม่มีข้อยกเว้นอายุปกติของการเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์คือตั้งแต่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ ปี แต่ก็มีการรับผู้มีอายุตั้งแต่ แปด ถึง สิบ ขวบมาบวชเป็นสามเณรบ้างเมื่อครบกำหนดอย่างน้อยสองเดือนจึงลาสิกขาบทได้ หากแต่ก็ให้สิทธิทุกคนบวชอยู่ได้นานเท่าไหร่ก็ได้ตามใจชอบซึ่งก็มีอยู่เป็นจำนวนไม่น้อยเลยที่ใช้ชีวิตที่แตกต่างจากสามัญชนนี้ไปจนสิ้นอายุขัยบทบัญญัติของผู้ถือบวชจะต้องเป็นเพศพรหมจรรย์ ไม่สะสมทรัพย์สมบัติและจะต้องโกนศีรษะ พระสงฆ์ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการออกบิณฑบาตในตอนเช้าโดยมีชาวบ้านเต็มอกเต็มใจมาตักบาตรด้วยข้าวสวยหรือไม่ก็ปลาแห้งตัวเล็กๆเพราะต่างเชื่อกันว่าเป็นการได้ทำบุญกุศล จึงเห็นได้ชัดว่ามื้ออาหารของพระสงฆ์จะเต็มไปด้วยกับข้าวกับปลาหลากหลาย และมีปริมาณมากมาย สมบัติส่วนตัวที่พระได้รับอนุญาตให้ครอบครองได้ มีเพียงผ้าคาดเอว บาตรอาหาร มีด เข็ม และผ้าลินินเท่านั้น นอกจากนั้นยังบังคับให้ห่มผ้าเหลืองอมส้มคลุมร่างกายไว้ ราวกับเสื้อคลุม โดยเปลือยแขนขวาและไหล่ขวาไว้ ตาลปัตรก็เป็นส่วนหนึ่งของเครื่องใช้ของพระสงฆ์ด้วยเช่นกัน โดยเจตนาแต่ดั้งเดิมประการหนึ่ง คือเอาไว้กันแสงแดด อีกประการหนึ่ง คือเอาไว้บังใบหน้า ยามเมื่อเดินทางออกนอกเขตวัด เป็นเหมือนเครื่องกีดขวาง ไม่ให้มองเห็นทุกสิ่งที่เลวร้าย และเป็นบาปหยาบช้าในโลกภายนอก แต่นักบวชในปัจจุบันได้ค้นพบสิ่งที่สะดวกสบายกว่ามาก โดยใช้ร่มสีดำคันใหญ่แทนพัดนี้ ซึ่งย่อมจะปกป้องศีรษะ ซึ่งโกนผมไว้ จากแสงอาทิตย์เมืองร้อนอันแผดจ้า ได้ดีกว่าอย่างแน่นอน แต่ก่อนวัดเป็นสถานที่ซึ่งมีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมาก ประหนึ่งเป็นสถาบันการศึกษาที่ได้รับความนิยมแพร่หลาย แต่ปัจจุบันนี้ได้มีการก่อตั้งโรงเรียนแบบสามัญหลายแห่งขึ้นทั่วทั้งประเทศ การเข้ามาพักอาศัยที่วัดถูกจำกัดจนน้อยลงไปเรื่อยๆ และความสำคัญในเรื่องการศึกษาของวัดจึงลดลงไปด้วย อย่างไรก็ดีในปัจจุบันนี้ วัดก็ยังคงเป็นปูชนียสถานแห่งอดีตกาลที่น่าสนใจและเป็นคุณลักษณะเฉพาะของประเทศสยามที่มีลักษณะพิเศษ นักเขียนหลายท่านจึงได้ขนานนามประเทศนี้ว่า อาณาจักรแห่งจีวรเหลือง